กำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่ 39 และยุทโธปกรณ์ออกช่วยเหลือประชาชนพื้นที่อำเภอบางกระทุ่มร่วมกับอำเภอบางกระทุ่มเทศบาลตำบลเนินกุ่มผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนตำบลเนินกุ่มร่วมบรรจุกระสอบทรายเสริมจุดที่ล่อแหลมคลองตายมซึ่งรับมวลน้ำจากคลองชมพูเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรหมู่ที่ 1 5 6 และ 10 ตำบลเนินกุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งปัจจุบันน้ำในคลองตายมมีแนวโน้มลดปริมาณลงสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากที่ทหารไม่ทอดทิ้งประชาชน
ขอขอบคุณบทบ39ของจังหวัดพิษณุโลกที่ได้นำทหารมาช่วยเหลือ ประชาชนหมู่ที่ 4กอกทรายปิดน้ำท่วมขังล้นตลิ่งของคลองเนินกลุ่มและคลองวัดยมที่ไหลผ่านมาจาก ชมพูอำเภอเนินมะปราง ทหารมาจำนวนมากทางเทศบาลตำบลกึ่มก็ขอขอบคุณทางทหารเป็นอย่างยิ่งครับ